โอเคกะสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง KunK Channel วู้ฮู้ เออหลังการอัปเดตใหม่ก็มีเยอะอยู่นะแต่ เมื่อกี้ผมเข้าเกมมาคือมันบั๊กนะครับ แต่ผมอัดไม่ทันนะครับมันบั๊กเกมมันบั๊ก คืนนี้เนี่ยภาพนี้นะครับเออหน้าล็อบบี้อันนี้ แล้วผมก็เออร้านค้านะครับนี่ แล้วมันบั๊กอีกทีนึง เดี๋ยวก็มาดูอัปเดตครับ อัปเดตก็มี แค่อย่างเดียวแล้วก็มีแค่นี่ครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดเอ Lucky Royale นะครับ แฟชั่นหญิงนะครับ อ๋อก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ผมสุ่มได้นะ เอใบตั๋ว ฟรีผมนะครับ ตั๋ว คูปองผมห้าสิบใบ ผมสุ่มหมด แล้วก็เอ สามร้อยทองนะครับนี่สามร้อยทองกดปุ๊บได้ปั๊บ ได้จริงครับ เดี๋ยวตอนเย็นมารีวิวให้ดูครับผม อัปเดตปืนมีไหมยังไม่มี อัปเดตก็มีแต่พวกนี้นะ พวกนี้ แล้วก็ของสายฟรีต้องจับจองครับผม อันนี้ต้องมีครับทุกคน <coughs> ไม่มีไม่ได้ครับ นะวะ อ๋อกิจกรรมหายแล้วเหรอ กิจกรรมหายแล้ว คือ skin ไอวอลนะครับ ทุกคนก็ login ห้าครั้งนะครับ ก็ได้นะครับ สายฟรีต้องจับแล้วครับ สายฟรีเนี่ย ถ้าใครยังไม่มี skin เนี่ย มารีบมาเอาครับผม คือต้องมีแล้วล่ะ <coughs> เนี่ย สวยอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ skin ไอวอลเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าล็อบบี้ใหม่ครับผม ได้ทันเร็วจังวะ เพลงนะก็คล้ายๆแบบไอ้เมื่อก่อนเลยเนาะเพลงแบบ ตอนยังไม่มีโค้ดนะผม นี่นะก็จะเป็น แบบใหม่นะเหมือนไอ้ อยู่ขั้วโลกเหนือนะแล้วก็ นี่นะก็มีเป็นที่จอดเครื่องบิน เนี่ย คือความรู้สึกผมเนี่ย มันเหมือนไอ้ซีซั่นก่อนนะครับซีซั่นไหนอะไรนะจำไม่ได้
Oh ciao, bella bella ciao, ciao, ciao.
ไอ้ ซีซั่น
E se io muoio da partigiano,
ไอ้ ปีศาจเทพ นั่นแหละ
tu mi
ถ้าล็อบบี้ก็จะเหมือนกันเลยครับจริง
devi seppellire.
อันนี้นะอืมก็รีวิวให้คร่าวๆเนาะ โอเคครับเดี๋ยวก็ออกเกมดีกว่า ไม่เล่นนะ อันนี้คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมารีวิวคร่าวๆให้อีกทีนะครับ อันนี้คือ รีวิวให้เบื้องต้นเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นมาให้รีวิวแบบรายละเอียดเลยครับ อันนี้คือ ผมเรียกมาถ่ายนะครับ โอเคก็ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม